เราจะแต่งงานกันใต้แสงจันทร์ เอกจะรักหน่องคนเดียวตลอดไป แหวะน้ำเน่าอ่ะ
พอเลยไม่ต้องอ่านแล้ว
เรียนจบแล้วแต่งงานเลยปะจ๊ะ
พูดอะไรของแก เราเพิ่งเรียนจบม.6 กันเองนะ
แกก็เพ้อเจ้อ
เรียนจบแล้วก็ยังไปต่อที่เดียวกันอีก เจอหน้ากันทุกวันไม่เบื่อบ้างหรือไง
คนรักกันอ่ะอิจฉาดิ
เอกก็ไปแซวเพื่อน
ก็มันแซวเราก่อนนะ
เอก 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 ไม่ได้ไปเรียนเหรอ เมื่อคืนไปกินเหล้ามาอีกแล้วใช่ไหม ทำไมเหลวไหลแบบนี้ ไหนว่าจะตั้งใจเรียนไง
ก็ตั้งใจอยู่แต่มันยาก
ตั้งใจยังไงให้ไม่จบปีหนึ่ง หน่องจะขึ้นปี 3อยู่แล้ว เอกยังไม่ไปถึงไหนเลย พรุ่งนี้หน่องจะกลับบ้านนะ จะไปด้วยกันไหม ไปหาแม่
ไม่เอาอ่ะแม่หน่องดุจะตายเองไม่อยากไป
นี่นะครับแม่เป็นของฝากจากจีนนะครับ
ขอบใจนะพ่อพงษ์ฝากขอบคุณเฮียตงด้วยนะ
ส่วนอันนี้ของน้องนะ มีเสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลย ผมเป็นคนเลือกมากับมือเอง
ขอบคุณค่ะ
ใส่ชุดนักศึกษาเนี่ยจะไปไหนหรอ เรียนจบนานแล้วนี่
น้องไปเอาใบจบมานะจ๊ะนี่ก็เพิ่งกลับมา
ครับ
แล้วนี่ไปไหนต่อไหมอยู่ทานข้าวด้วยกันก่อนสิแม่กำลังเตรียมอาหารเลย
เดี๋ยวผมต้องไปรับปลาต่อ ขอบคุณมากเลยนะครับ เอาไว้มื้อหน้าแล้วกัน
ได้จ้ะลูกไว้วันหลังก็ได้
งั้นผมกลับก่อนนะครับ ผมแค่แวะเอาของฝากมาให้
วันเสาร์พ่อพงษ์ว่างไปวัดกันไหมแม่ว่าจะไปทำบุญกับหน่องพอดี
ได้ครับ งั้นผมขออนุญาตมารับแม่กับหน่องนะครับ
จ้ะลูก หน่องไปส่งพงษ์เขาหน่อย
ค่ะ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ฉันส่งพี่แค่นี้นะ
เห็นนภาบอกว่าหน่องกำลังหางานใหม่อยู่ ไม่สนใจไปทำงานที่บริษัทของพงจริงหรอ
ไม่เป็นไร ฉันอยากหางานเอง ขอบคุณมากนะพี่พงษ์
ได้ครับ ไว้พงจะมาหาอีกนะ
น้อง
เอก
ทำไมไม่กลับมาที่ห้องเลยอ่ะ
ช่วงนี้น้องหางานอ่ะ ก็เลยยุ่ง
ไม่ได้จะทิ้งเอกไปใช่ไหม นี่เอกเรียนตัวสุดท้ายก็จะจบแล้วนะน้อง
ๆน้องไม่ทิ้งเอกหรอก ต่อไปเอกเรียนจบก็ตั้งใจหางานนะ
เอกจะหางานดีๆทำแต่ตอนเนี้ยน้องกลับไปกับเอกก่อนนะ
ฉันไม่ให้ลูกฉันไปกับแกหรอก แกยังไม่เลิกกับมันอีกเหรอหน่อง
หนูไม่เคยคิดจะเลิกกับเอกเลยนะแม่
แกจะไปจมปลักกับคนไม่มีอนาคตอย่างนี้ทำไม
แม่ให้โอกาสเอกเขานะ ตอนนี้เขาเพิ่งเรียนจบ เดี๋ยวก็มีงานทำแล้ว
ฉันให้โอกาสมันแล้ว กี่ปีแล้วที่แกคบกับมัน ฉันไม่เห็นมันพยายามอะไรเลย มีแต่แกที่คอยทำให้มันตลอด แกดูสิ แค่เรื่องของมันเอง มันยังไม่กล้าอ้าปากพูด ผู้ชายแบบนี้เหรอ จะมาดูแลแกน่ะ
เอก ไม่คิดจะพูดอะไรเลยเหรอ
ผมพูดไปก็เท่านั้นแหละ ยังไงแม่ก็อคติกับผมอยู่ดี ถึงขั้นคุมถุงชนหน่องแล้วนี่ ทั้งที่รู้ว่าผมกับหน่องอะยังคบกันอยู่เลย
คนเป็นแม่ ก็อยากให้ลูกได้เจอกับคนดีๆ คนไม่เอาไหนอย่างแก ฉันให้ลูกมาจมปลักได้หรอ
เอก กลับไปก่อนนะ เดี๋ยวน้องไปหาที่ห้อง
สวัสดีครับ
แกยังจะไปหามันอีกเหรอ
แม่ หน่องไม่เคยคิดจะเลิกกับเอกเลยนะ แม่อย่าบังคับเลย
เพราะฉันตามใจแกมากจนเป็นแบบนี้ไง ถ้าฉันคัดคนแต่แรก คงไม่ให้แกคบกับมันหรอก
หน่องเชื่อว่าเขาจะปรับปรุงตัว
ให้มันทำให้ได้ก่อนเถอะ ฉันเห็นดีแต่พูด แกก็โง่เนาะ ไม่เลิกกับมันสักที คนแบบนี้น่ะเหรอ ที่อยากได้มาเป็นผัว
แน่ใจเหรอว่าไม่อยากไปทำงานที่บริษัทพ่อ
หนูอยากหางานทำเองมากกว่าค่ะ เดี๋ยวคนอื่นหาว่าหนูเป็นเด็กเส้น
ใครมันจะคิดแบบนั้น ลูกเจ้าของบริษัททำงานบริษัทพ่อไม่ได้เหรอ ถ้าจะมีคนนินทา ก็คงเป็นเรื่องเจ้าของบริษัทซุกเด็กไปทั่วมากกว่า
แม่ วันนี้มีอะไรกินอ่ะ พ่อคะ วันนี้ทานข้าวด้วยกันไหม
ไม่ล่ะลูก วันนี้เดี๋ยวพ่อจะไปกินข้าวข้างนอก พ่อไปก่อนนะ
อ๋อ พอดีเมื่อเช้าเพื่อนแม่ตอนม.ปลายโทรมา แม่ก็เลยเอาเฟรนชิพเก่าๆมาอ่านนะจ๊ะ
แม่ แม่ยังไม่ได้บอกหมวยเลยนะ ว่าทำไมแม่ถึงเลิกกับลุงเอก
หมวยจะอยากรู้ไปทำไม
หมวยก็แค่สงสัย ว่าถ้าคนที่แต่งงานกับแม่คือลุงเอก แม่จะมีความสุขมากกว่านี้ไหม ทำไมแม่ถึงเลิกกับลุงเอกหรอ ที่หมวยเห็นจากพวกรูปถ่ายเฟรนชิพ แม่ก็ดูรักกันดีนะ
มันด้วยวัยที่โตขึ้นนะลูก ลุงเอกก็ไม่เอาไหนไม่ยอมปรับปรุงตัวสักที คุณยายก็ไม่ปลื้ม สุดท้ายแม่ทนไม่ไหวก็เลยต้องเลิกกัน
แม่ก็เลยเลือกแต่งงานกับพ่อแทนใช่ไหม
จ้ะ แม่คิดว่าแม่คิดไม่ผิดหรอก อย่างน้อยเขาก็ทำหน้าที่พ่อได้ดี ถึงแม้แม่กับเขาจะหมดรักกันแล้ว
เรื่องมีแค่นี้เองเหรอแม่
ใช่จ้ะ หมวยสงสัยอะไรเหรอลูก
แม่เรา แม่ลุงเอกมาเดี๋ยวหนูไปรับลุงเอกก่อนนะ
เอก งานก็ยังไม่ได้ทำแต่เมากลับมาทุกวันเลยนะ
ขอมีความสุขก่อนได้ไหมอ่ะ เรียนก็หนักอยากพักก่อน
นี่ก็พักมาจะครึ่งปีแล้วนะเราที่ไปอวดดีกับแม่หน่องอะไหนว่าจะทำให้ดีขึ้น เอก เอก คนแบบนี้อะเหรอ จะมาเป็นพ่อของลูก
ซื้ออะไรมาอีกละเอก
ขนมอ่ะ เห็นหมวยก็ชอบ ก็เลยซื้อมาฝาก
เดี๋ยวหมวยไปจัดจานให้นะคะ
เอาออกมาแบบนี้ไม่กลัวหมวยเห็นเหรอ
หมวยเป็นคนเอาออกมา ฉันบอกหมวยไปแล้วว่าเราเคยเป็นแฟนกัน
แล้วหมวยรู้เรื่องนั้นไหม
ฉันจะไปบอกลูกได้ยังไงล่ะ บอกแล้วไงว่ามันต้องเป็นความลับตลอดไป
ขอบคุณแม่มากเลยนะครับที่ให้โอกาส ผมจะดูแลหน่องให้ดีที่สุดเลยนะครับ
ไม่ใช่พ่อแม่หรอกน้องเองต่างหากที่เลือกพงษ์ แม่เชื่อว่าพงษ์จะดูแลลูกแม่ให้มีความสุข
หน่องก็เชื่อว่าพี่พงษ์จะดูแลหน่องอย่างดี
แต่งงานแล้วรีบมีลูกกันเลยนะแม่อยากมีหลานแล้ว
ค่ะแม่ หน่องก็อยากมีลูกเหมือนกัน
นี่หน่องจะทิ้งเอกไปแต่งงานกับไอ้ลูกเศรษฐีนั่นเหรอ
ใช่ ทำไมล่ะ
เนี่ยว่าจะรอเอกไง บอกว่ารอได้ไม่ใช่เหรอ
ความอดทนของคนเรามันมีขีดจำกัดนะ หน่องให้เวลาเอกมามากเกินไปแล้ว10 ปีแล้วนะที่เราคบกัน แต่เอกก็ยังอยู่ที่เดิม ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย
แล้วลูกของเราล่ะ เอกรู้นะว่าหน่องท้อง เอกเห็นที่ตรวจครรภ์ นั่นลูกของเราใช่ไหม
จะลูกของใครมันก็ไม่มีประโยชน์หรอก
เรามีลูกด้วยกันแล้วนะหน่องจะให้ลูกเรียกคนอื่นว่าพ่อเหรอ
หน่องเข้าใจแม่แล้วนะ ที่บอกว่าอยากให้ลูกเจอคนที่ดี เอาจริงนะเอก หน่องก็อยากให้ลูกมีพ่อที่ดีเหมือนกัน อย่างเอกอะยังเป็นพ่อใครไม่ได้หรอก เหตุผลของคนเป็นแม่ ก็แค่อยากให้ลูกมีชีวิตที่ดีแล้วถ้าเอกยังมีความเป็นพ่อสักนิด สิ่งที่เอกควรทำคือปล่อยให้น้องกับลูกไปมีชีวิตที่ดีซะ
ขนมมาแล้วค่ะ ลุงเอกคะหมวยถามอะไรหน่อยสิ ลุงเอกอยู่ตัวคนเดียวมาตลอด ไม่คิดจะแต่งงานหรือว่ามีแฟนเลยเหรอคะ
จะไปถามลุงเขาทำไม มันเรื่องส่วนตัวนะ
ลุงทำแต่งานไม่คิดเรื่องนี้หรอก
เห็นแม่ว่าลุงเคยไปทำงานที่ต่างประเทศด้วยเหรอคะ
ใช่จ้าแต่ไม่ใช่งานสบายหรอกงานใช้แรงงานนี่แหละ กว่าจะเก็บเงินมีวันนี้ได้เล่นเอาเหนื่อยเลย
แม่หมวยนัดมาเดือไว้อะเดี๋ยวหมวยต้องไปก่อนนะ
จ้าลูก
สวัสดีค่ะลุงเอก
ถ้าตอนนั้นฉันฟังเธอบ้าง ตอนนี้เราคงเป็นครอบครัวที่มีความสุข
ช่างมันเถอะทุกวันนี้เราก็เป็นแบบนั้น อย่าให้ลูกมันสงสัยอะไรไปมากเลย
เสียใจนะ ที่เห็นลูกอยู่ทุกวัน แต่เราบอกเขาไม่ได้ว่าเราเป็นพ่อ
ฉันก็ไม่คิดว่าเอกจะกลับมาเหมือนกัน
ตั้งแต่ที่เธอทิ้งไป ฉันเพิ่งรู้สึกตัวว่าทำอะไรพลาดไปแล้ว ฉันเลยต้องมาเริ่มต้นใหม่ เพราะรู้ว่ามันต้องถึงเวลาสักที
ผมทำได้ทุกอย่างเลยครับ พี่ครับ พี่ครับ ไม่ว่าลูกพ่อจะอยู่ที่ไหน พ่อขอให้หนูมีชีวิตที่ดีนะ ฮัลโหล
เอก สนใจไปทำงานกับฉันมั้ย แต่ต้องเดินทางไปต่างประเทศนะ แล้วก็งานใช้แรงงานเยอะด้วย
ไปดิ ฉันทำได้หมดแหละ
หมู่บ้านนี้นะคะถึงจะเก่าหน่อยแต่รับรองความปลอดภัยนะคะ
งั้นฉันเอาที่นี่แหละ จ่ายสดเลย
ได้เลยค่ะเดี๋ยวฉันจัดการเอกสารให้เลยนะคะ
จะไปไหนก็ไปเลยรำคาญ
หมวย ค่าขนมลูกพ่อวางไว้ให้ที่หัวนอนแล้วนะ
พ่อ แต่วันนี้วันเกิดหมวยนะ จะไม่อยู่ฉลองด้วยกันจริงๆหรอ
ไม่อ่ะพ่อรำคาญแม่แกบอกแม่แกหุบปากไปก่อนแล้วกัน
หน่อยไอ้พงษ์
งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
น้อง น้องใช่ไหม
เอก พงเขาเจ้าชู้หมวยยังไม่ทันเข้าอนุบาลก็มีเรื่องผู้หญิงมาเรื่อยแต่ก็ต้องทนเพื่อลูกฉันอยากให้หมวยมีชีวิตที่ดี ให้มันคุ้มที่ต้องแลกกับความสุขของตัวเองมายังดีที่เขาทำหน้าที่พ่อที่ดีต่อลูกไม่ทำให้ฉันลำบากสมใจที่แม่ฉันต้องการ
ถ้าฉันพยายามเร็วกว่านี้ ป่านนี้เราก็คง
เรื่องนี้ขอให้เป็นความลับต่อไปนะ
ก็ยังไม่เลิกสงสัยเรื่องนี้อีกเหรอหมวย
มาเดือ มันเป็นไปไม่ได้จริงๆหรอแม่ฉันก็กรุ๊ปโอนะ
มันเป็นได้ถ้าพ่อแกกรุ๊ปเลือดอื่นไม่ใช่ AB อ่ะแต่แกแน่ใจใช่ไหมว่าพ่อแกกรุ๊ปเลือด AB
ใช่ ฉันเห็นเอกสารจากโรงพยาบาลเลยนะ แต่แกรู้อะไรปะว่าลุงเอกอะกรุ๊ปเลือดโอ
นี่แกอย่าบอกนะ ว่าแกคิดว่าลุงเขา
แล้วแกจำได้ใช่ไหม ว่าแม่กับลุงเอกอะเขาเคยเป็นแฟนกัน ฉันไม่อยากหาคำตอบแล้วอะฉันกลัวความจริง
แล้วพ่อแก เสียพงษ์อ่ะ เขาไม่รู้เรื่องนี้ใช่ไหม
พ่อฉันไม่รู้หรอกถ้าเขารู้ก็คงเลิกกับแม่ไปนานแล้วแหละ เดือ ฉันไม่อยากคิดต่อแล้วอะ
อืม ถ้าแกไม่สบายใจก็ไม่ต้องคิดแล้วเพราะเรื่องบางเรื่องอ่ะมันก็ไม่ควรหาคำตอบ ทุกวันนี้แกไม่มีปัญหาอะไรอ่ะก็อย่าคิดมากไปเลย พ่อแม่แกครอบครัวแกก็ให้ความอบอุ่นแกดีไม่ใช่หรอ
มันก็ใช่แหละ แต่พ่อกับแม่ฉันนะดิเขาหมดรักกันแล้วแต่ว่าไม่กล้าเลิกกันเพราะกลัวฉันเสียใจ
แล้วแกคิดยังไงล่ะถ้าเขาเลิกกันจริง แกรับได้หรือเปล่า
พ่อ หนูถามอะไรหน่อยสิ
ว่าไงลูก
พ่อกับแม่หมดรักกันตั้งนานแล้วทำไมถึงยังไม่เลิกกันล่ะ
พ่อไม่อยากให้ลูกคิดมากไง พ่อรักหมวยนะลูก แต่เราสองคน
อยู่กันไม่มีความสุขก็ไม่ต้องทนหรอกหมวยโตแล้วหมวยเข้าใจดีหมวยไม่เสียใจหรอกถ้าพ่อกับแม่จะต้องจบกัน แต่หมวยจะเสียใจมากกว่าถ้าต้องทนอยู่ด้วยกันทั้งที่ไม่ได้รัก
พ่อรู้ว่าพ่ออาจจะเป็นพ่อที่ไม่ดี ไม่ได้มีแม่คนเดียว แต่พ่ออยากให้หมวยรู้นะ ว่าพ่อมีหมวยเป็นลูกแค่คนเดียว
พ่อเป็นพ่อที่ดีของหมวยจริงๆค่ะ แต่ต่อไปนี้หมวยอยากให้พ่อกับแม่ไปมีความสุขกันสักทีนะคะ
บ้านหลังนี้พ่อยกให้หมวยอยู่กับแม่นะ
หมวยรักพ่อนะไว้เดี๋ยวหมวยจะไปหาพ่อบ่อยๆ
จ้ะลูก ขอบคุณนะที่เข้าใจพ่อ
ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวหมวยจะดูแลแม่เอง
งั้นพ่อไปก่อนนะ เอกขอบคุณนะที่ช่วยดูแลลูกผมมาตลอด ต่อไปก็ขอรบกวนหน่อย
นี่คุณกับหน่องหย่ากันแล้วจริงๆเหรอ
ครับ พ่อไปก่อนนะหมวย ไว้เจอกันที่อื่นนะ
ลุงเอกคะ ไปทานข้าวด้วยกันนะ
ไปกินข้าวกัน
ถึงแม้ตอนนี้ ฉันเองจะไม่รู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นพ่อของฉัน แต่ฉันก็ไม่อยากหาคำตอบอีกต่อไปแล้ว ฉันคิดว่าทุกอย่างที่เป็นตอนนี้มันลงตัวแล้ว ลุงเอกกับแม่ ถึงเขาจะรักกันอยู่ ฉันก็ยินดี เพราะฉันรู้ดีว่าพ่อพงกับแม่ฉัน เขาหมดรักกันมาตั้งนานแล้ว ก่อนที่ลุงเอกจะกลับมาอีกครั้ง ทางไหนก็ได้ ขอให้ทุกคนมีความสุขที่สุด เพราะไม่ว่าจะพ่อพง แม่หน่อง ลุงเอก หรืออาจจะเป็นพ่อเอก ทุกคนทำเพื่อฉันมามากพอแล้ว